สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้สาวปุ้นได้ มาม่าพี่น้อง มาม่าเกาหลี มาม่าเผ็ดเกาหลี รสชีสกับรสอันนั่นสาวปุ้นเอาผสมกันพี่น้อง กับรสไก่เผ็ด รสเผ็ดไก่ นี่พี่น้อง กินกับหมูทอด อัน กับไข่ดาวจ้ะ ผักกับผักแกล้มสาวปุ้นก็มีผักสลัดนี่แหละพี่น้อง กับจีนอูก กับกากไก่จ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง คำแรก เอาหมู หมูกับมาม่านี่เนาะพี่น้อง ลองเบิ่ง คำใหญ่ๆ แซ่บๆนำกันจ้ะ อืม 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 ไข่ สลัด ห่อหมู มาม่าเนาะพี่น้อง ใส่มาม่ากับหมู อ้า สาวปุ้นใส่หมูก่อน พี่น้องบ่เห็นหมูงามๆ เอ้า เอา เอาหมูขึ้นก่อนพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ มาม่าห่อหมู อืม ห่อมาหันคือทรงแซ่บแท้พี่น้อง นำเบิ่งอีกกันนะ พู้นน่ะ มาจ้ะพี่น้อง ป๊าดคำใหญ่ ใส่หมูบัดนี้ แซ่บๆนำกันจ้ะ จั่งใด๋สิเข้าปากสาวปุ้นบ่น้อพี่น้อง อืม ไข่ อืม ไข่กับมาม่า ไข่ พี่น้อง อืม นัวค่ะพี่น้อง อืม สามชั้นทอดน้ำปลากับ มาม่าเผ็ด สาวปุ้นใส่รสชีสกับรสเผ็ด อั่น รสอันนั้น อืม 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 ผักห้อยก่อนพี่น้อง คือทรงแซ่บแท้ว่าหั้น ลองเบิ่งอีกก่อนจ้ะ มาม่ากับหมู หมูทอด มาจ้ะ ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง อืม อืม หอมชีสพี่น้อง หมูทอด สามชั้นทอดน้ำปลาจ้ะ นี่สาวปุ้น พาพี่น้องจัดเมนูง่ายๆจ้ะ จัดเมนูง่ายๆ อืม อืม พี่น้อง จักคำบ่จ้ะ มาสาวปุ้นเฮ็ด แบบคือเกาหลีเพิ่นเบิ่งกันนะ อืม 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 ประมาณสิบ พี่น้อง มึง ความ เส้นเคลือบ เคลือบชีสเคลือบความเผ็ดจักหน่อยพี่น้อง บ่เผ็ดหลายจ้า เผ็ดพอดี อืม สาวปุ้นจ่งต่อนหมูไว้ท่าเจ้า อืม บ่าวต้นเพิ่นซิมพี่น้อง เพิ่นว่าอยากซิมนำพะนะ อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บคักแซ่บแน่อีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง มาม่า มาม่าเผ็ดเกาหลี รสชีสกับรสไก่ รสเผ็ด สาวปุ้นเอาผสมกัน แล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลาพี่น้อง กินกับผักกับผักแกล้ม อัน อู้มีอันไข่ดาวพร้อมจ้ะพี่น้อง อืม อันนี้สาวปุ้นจ่งไว้ท่าบ่าวต้นมาซิมนำ แซ่บคักแซ่บแน่อีกคือเก่าล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า